สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ
วันนี้เราก็จะมาสำรวจโรงงานน้ำตาลกันครับ ว่าข้างในนี่มีอะไรบ้างครับ ไปกันเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่จุดแรกนะคะ ซึ่งทางด้านหลังนี้นะคะ เป็นอนุสาวรีย์พลเอกพญาพหลพลพยุหเสนาค่ะ
ซึ่งท่านก็เป็นราชมนตรีลำดับที่2ของเรานะครับ ซึ่งอยู่ในสมัยของรัชกาลที่6ครับ ต่อจากนี้เราก็จะมากราบไหว้กันนะครับ กราบไหว้ท่าน
เมื่อวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2484 พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา เดินทางมาเยี่ยมโรงงานน้ำตาลไทยลำปาง หรือโรงงานน้ำตาลเกาะคา และกล่าวปราศรัยแก่ชาวไร่อ้อย และเจ้าหน้าที่ของโรงงานว่า ในการตั้งโรงงานน้ำตาลของรัฐบาลนั้น มีความประสงค์จะให้โรงงานน้ำตาลอยู่ในมือคนไทยแท้ๆ ได้สืบสวนดูที่ที่เคยทำน้ำตาลมาแล้วหลายแห่ง เช่น ที่เมืองชลบุรีก็เห็นคนอื่นเขาปลูกอ้อยทำน้ำตาลกันทั้งนั้น ปัจจุบันโรงงานน้ำตาลเกาะคา จังหวัดลำปาง ปิดทำการในปี พ.ศ. 2543 เนื่องจากมีปัญหาด้านการบริหารจัดการและการแข่งขันในอุตสาหกรรมผลิตน้ำตาล